ค่ายรถไฟฟ้าน้องใหม่ดาวรุ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับกับค่าย Changan นะครับมีอะไรมาโชว์ล้ำๆกันบ้างเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูกัน โยสวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่องเวลดันการันตีแห่งนี้นะครับผมยังคงอยู่ในงาน Motor Expo นะครับจะเห็นว่าด้านหลังผมนี่โอ้โหบรรยากาศคึกคักครับกับค่ายรถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่นะซึ่งวันนี้นะ Changan นะครับได้ขนทัพเปิดตัวรถไฟฟ้าออกมาด้วยกัน สอง รุ่นนะครับกับ Deepal แอล โอ เซเว่น นะซึ่งเป็นเก๋งซีดานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกรุ่นหนึ่งนะต้องบอกว่าได้รับความนิยมต้องบอกว่ามียอดจองสูงมากนะครับกับเจ้าตัว SUV Crossover ไฟฟ้ารุ่น เอส โอ เซเว่น นี่เองนะครับเท่านั้นยังไม่พอวันนี้นะเขายังขนทัพเทคโนโลยีล้ำสมัยเอารถรุ่นใหม่ๆมาโชว์จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่มาเริ่มที่รุ่นแรกกันเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่านี่บูธแทบแตกนะตอนนี้นะคนมาดูแบบเยอะมากนะครับตัวนี้นะฮะรุ่นที่บอกนะครับเป็นเก๋งไฟฟ้า D segment นะครับกับรุ่น Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด นะหรืออ่านว่า แอล โอ เซเว่น นี่เองนะครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับขุมพลังนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่นะครับขนาด หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับสำหรับราคาที่เปิดตัวมานะหลายคนก็บอกว่าทำไมไม่อ่านไลน์กลุ่มเพื่อนบ้างนะครับราคาเปิดมานะผมว่าแอบแรงไปนิดนึงนะครับคือถ้าอ่านไลน์กลุ่มนะฮะจะวิ่งกว่านี้นะครับสำหรับเจ้าตัว แอล ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับต้องบอกว่าเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอ้โห นะแต่ก็ถือว่าคนยังได้รับความสนใจนะแต่อาจจะหนืดไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าราคานะหลายคนก็บอกว่าถ้าล้านสองไปไปน่าจะไปได้เร็วกว่านี้โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูรุ่นยอดฮิตกันดีกว่าอีกรุ่นหนึ่ง นี่นะครับรุ่นที่เราบอกว่าขายดีที่สุดนะฮะเพราะว่ายังไม่มีคู่แข่งนะครับกับเจ้าตัว SUV Crossover นะครับรุ่น เอส โอ เซเว่น นะครับหรือ เอส ศูนย์ เจ็ด นี่เองนะต้องบอกว่ามิติตัวรถนะฮะเท่ากับ Tesla Model Y เลยก็ว่าได้นะครับโดยตัวนี้นะฮะก็คือมาจากแพลตฟอร์มเดียวกันก็คือ อี พี เอ วัน นะครับแบตเตอรี่เท่ากัน หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาวมอเตอร์ขับหลังขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์นะครับตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าสร้างยอดจองนะครับมากที่สุดนะครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าราคาเนี่ยเปิดมาค่อนข้างดีนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะราคาที่เปิดมานะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคือถ้าเทียบกับ segment อย่าง BYD Atto ทรี เนี่ย Atto ทรี ขนาดจะเล็กกว่านะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบได้ก็คือประมาณ Tesla Model Y ซึ่ง Model Y เนี่ยราคาเริ่มต้นก็ประมาณล้านเก้าลดมา สองแสนหก ก็อยู่ประมาณล้านล้านหกล้านเจ็ดนะฮะตัวนี้ก็เลยดูราคาถูกนะครับตัวนี้นี่บอกเลยนะสร้างยอดจองทำให้คนเนี่ยสนใจนะฮะเจ้าตัว Deepal ของ Changan เยอะมากนะครับ เรามาดูเทคโนโลยีขุมพลังที่สำคัญนะของแบรนด์ Changan นะก็คือแพลตฟอร์ม อี พี เอ วัน นี่เองนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะต้องบอกทั้งแพลตฟอร์มนะคือหัวใจสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้านะครับเจ้าตัว อี พี เอ วัน นะฮะก็คือจะมีแพลตฟอร์มที่เป็นระบบสื่อสารนะครับนี่ก็คือระบบสมองกลสื่อสารนะสามารถรองรับเรื่องของอัตโนมัติ driving การควบคุม infotainment ทั้งหลายนะครับจนมาถึงนี่ตรงกลางนะฮะส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือแบตเตอรี่นี่เองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะโครงสร้างของแบตเป็นแบบ module to body นะครับก็คือเอาแบตเตอรี่โมดูลยกทั้งโมดูลมาใส่ใน body ของรถนะฮะไม่ได้มา module to pack แล้วก็มา body ไม่ใช่ครับอันนี้คือเอาโมดูลมาใส่เลยนะเพื่อที่จะทำให้รถเนี่ยมันเบาลงนะครับพอเบาลงก็กินไฟน้อยลงนะครับระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่นะฮะเป็นการระบายความร้อนด้วยแอลกอฮอล์นี่เองนะครับหลายคนก็บอกเฮ้ยแอลกอฮอล์นี่นะแอลกอฮอล์จริงๆมัน catch หรือจับความร้อนได้ดีกว่าน้ำยาแอร์อย่างค่ายอื่นๆนะฮะก็คือใช้น้ำยาแอร์นะครับใช้ heat pump เอาแต่ตัวนี้เอาแอลกอฮอล์มาจับความร้อนแบตเตอรี่นะครับแล้วความร้อนที่ผ่านจากแอลกอฮอล์เนี่ยจะไปถูกแลกเปลี่ยนกับน้ำยาแอร์อีกทีหนึ่งนะเขาบอกว่าตัวนี้ดีที่สุดแล้วนะเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดของการระบายความร้อนแบตเตอรี่นะครับนอกเหนือจากนี้นะฮะยังมีการส่งข้อมูลนะตัวแบตเตอรี่มี Smart บี เอ็ม เอส ในการส่งข้อมูลนะครับก็คือจะส่งข้อมูลจากแบตเตอรี่ขึ้นคลาวด์ทั้งหมดนะครับโดยผ่านเทคโนโลยีที่เรียกว่า ไอ บี ซี นะครับก็คืออัปเดตแบบเรียลไทม์รู้ว่าแบตเตอรี่กินกระแสเท่าไหร่อุณหภูมิเป็นยังไงเพราะว่าอุณหภูมิสำคัญนะบางทีแบตเตอรี่มันช็อตหรือมันมีปัญหาเนี่ยตัวแบตเตอรี่จะร้อนแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ในที่สุดนะตัวนี้มันจะแจ้งเตือนทันทีนะครับนี่คือเทคโนโลยีที่สำคัญนะในการสื่อสารของแบตเตอรี่นะครับนอกเหนือจากนี้นะฮะเรามาดูระบบขับเคลื่อนนะฮะระบบขับเคลื่อนนะครับที่ใช้ในแพลตฟอร์ม อี พี เอ วัน นะฮะซึ่งใช้ในการทำรถเจ้าตัว แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับแล้วก็ เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับก็คือจะเป็นมอเตอร์ขับหลังนะขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์นะฮะตัวนี้ก็คือจะมีมอเตอร์ชุดเกียร์ชุด motor control นะครับตัวแปลงไฟ ดี ทู ดี ซี เซเว่น in วัน เนี่ยก็คืออยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับชุดนี้นะฮะเป็นมอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์นะฮะจะเหมือนกันเลยทั้งตัว แอล โอ เจ็ด แล้วก็ เอส โอ เจ็ด นะครับตัวนี้ให้ประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนนะมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจ่ายไฟไปร้อยลงมาที่ล้อเนี่ยมากกว่า เก้าสิบห้า นะครับนี่คือขุมพลังที่ใช้นะครับนี่นะฮะสำคัญมากๆนะกับเทคโนโลยีแพลตฟอร์มใครอยากดูตัวจริงนี่มาดูได้นะนี่เพิ่งจะได้เห็นจริงๆนี่นะนอกเหนือจากแพลตฟอร์มนะฮะนี่เขาเอามาโชว์นะก็คือจะเป็นรถที่เขาเรียกว่าโหมดปูนะครับก็คือขับออกเข้าด้านข้างนะฮะทั้งคันได้เลยนะครับซึ่งข้อดีนะตัวนี้ก็คือช่วยเวลาจอดรถนะครับคือบางทีที่จอดรถมันพอดีคันมากนะก็หักเลี้ยวนะครับอันนี้คือล้อจะทำการเลี้ยวหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานะครับแล้วก็เลี้ยวรถเข้าไปทั้งคันแบบสไลด์ข้างๆไปเลยนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นลูกเล่นของรถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่นะฮะอยากให้ดูนะฮะจะเห็นว่าองค์ประกอบของตัวรถเนี่ยสิ่งที่มันทำให้หมุนได้นะครับก็คือมันมี Servo motor นะครับอยู่ที่บริเวณปีกนกนะทั้งสี่ล้อเลยนะครับเมื่อพวงมาลัยบิดเลี้ยวนะครับมันจะสั่งให้ล้อเนี่ย servo motor ก็จะหมุนนะครับหมุนให้ล้อเนี่ยหักเลี้ยวนะครับอย่างนี้เลยนะครับทั้งสี่ล้อนะครับโดยพวกนี้รับคำสั่งเป็นไฟฟ้าอย่างเดียวนะฮะนี่นะครับแล้วก็สไลด์เข้าไปนะครับจะเห็นว่านะครับมันจะไม่มีก้านที่ส่งไปที่ล้อนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเวลาเราหักพวงมาลัยนะครับมันจะส่งคำสั่งเป็นไฟฟ้าสั่งให้มอเตอร์ทำงานนั่นหมายความว่าเวลาเมื่อก่อนเราเห็นพูดถึงพวงมาลัยใช่ไหมมันจะมีก้านอ่ะเป็นก้านเหมือนก้านบังคับอ่ะไปหมุนเฟืองที่ตรงแกนล้อใช่ป่ะเออแกนล้อเนี่ยเพื่อให้ล้อมันหักหมุนอีกหน่อยไม่ต้องครับต่อแค่สายไฟไปเพราะว่าเวลาจะหักเลี้ยวมันไปสั่งคำสั่งให้มอเตอร์ servo เนี่ยทำงานนะครับ servo ก็จะหมุนเอ้ยจะเอากี่องศาก็ตามเราที่เราหักพวงมาลัยนะครับนั่นหมายความว่าอีกหน่อยเนี่ยเวลาเราจะเลี้ยวนะพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวาเนี่ยจะอยู่ฝั่งไหนนะครับมันเอาแค่สัญญาณไฟฟ้าการย้ายจากพวงมาลัยฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวาก็ทำง่ายเราถึงเห็นรถในอนาคตนะฮะมันจะสามารถสไลด์พวงมาลัยมาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้เพราะทุกอย่างเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับเรามาในงานนะฮะจะไม่ดูตัวที่ขายไปแล้วไม่เอาแล้วฮะเราจะไปดูตัวที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับซึ่งวันนี้เขาเอาตัวไฮไลท์มาโชว์ด้วยกันสองตัวนะครับก็คือตัวรถคอนเซปต์แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นตัวพรีเมียมนะครับจะเป็นตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนี่นะครับคือรถต้นแบบนะฮะของทาง Changan นะชื่อว่าเวียนะครับซึ่งต้องบอกว่าดีไซน์คอนเซปต์นะฮะถ้าเราเห็นนะครับสีนะครับที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มกับสีเงินนะครับสีเทาเข้มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าดีไซน์ที่เป็นเทคโนโลยีทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเนี่ยเปิดมานี่อย่างกับรถแบทแมนนะมีโดรนอยู่สองตัวนะครับคือคอนเซปต์ในอนาคตเนี่ยเวลาเราขับรถเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเส้นทางวิ่งไปได้หรือเปล่าทางจะขาดไหมมีอุบัติเหตุหรือเปล่านะครับสามารถส่งโดรนนะครับบินไปดูด้านหน้าและส่งสัญญาณกลับมาที่ตัวรถได้นี่คือดีไซน์นะครับที่เอาคอนเซปต์เรื่องของโดรน Mobility นะมาใช้ร่วมกันนะครับก็คือใช้โดรนในการนำทางสองตัวนะครับนอกจากนี้นะฮะไอ้ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับคือตัวที่เรียกว่าการลดแรงต้านอากาศนะครับหากเรารู้ถึงว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือเรื่องของระยะทางจะวิ่งได้ไกลได้ใกล้นะครับขึ้นอยู่กับแรงต้านอากาศซึ่งตัวนี้นะครับแรงต้านอากาศมากที่สุดคือบริเวณล้อตัวนี้นะครับพอมันกางออกมาปุ๊บเนี่ยลมจะแหวกออกด้านข้างนะครับทำให้รถเนี่ยต้านอากาศน้อยลงและวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับนี่นะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับโอ้โหนี่คือคอนเซปต์ที่เขาเอาเข้ามาใส่พระเจ้า นะฮะโอ้โหนี่เปิดมานี่คือรถแห่งอนาคตนะครับนอกเหนือจากมีโดรนแล้วนะครับมีเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับสิ่งหนึ่งนะครับนอกเหนือจากตรงนี้สิ่งที่เขาใส่ขึ้นมาเนี่ยเราเห็น แอล อี ดี ตรงนี้ไหมฮะ แอล อี ดี ตรงนี้คือ Tech Line นะครับก็คือเทคโนโลยีที่จะเอามาใส่บนตัวรถนะครับเนี่ยครับคือวิ่งมาทั้งเส้นนะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ จะมีที่สแกนลายนิ้วมือนะครับคืออีกหน่อยเนี่ยเวลาเราเปิดรถเนี่ยตอนนี้รถยังเชื่อมกับมือถือเราสามารถนะครับคนที่เป็นเจ้าของรถไม่ต้องพกกุญแจ แตะนิ้วนะครับตรงนี้มีที่สแกนลายนิ้วมือขึ้นรถได้เลยพระเจ้ากล้องก็อยู่ในนี้นะครับนี่คือ tech line ทั้งเส้นนะครับที่เขาเอามาใส่บนตัวรถ นี่โอ้โห ทั้งเส้นนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ โอ้พระเจ้า สวยมากนะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นตอนเปิดประทุนนะฮะผมว่าปิดปิดหลังคาสวยกว่านะครับคือเขาอยากให้ดูว่าด้านในเนี่ยตัวรถเนี่ยเบาะนะฮะมันจะไม่ใช่สี่ที่นั่งแล้วเป็นสามที่นั่งแล้วทุกเบาะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาคือรถแห่งอนาคตไงเราไม่ต้องมานั่งขับดูหน้าจอสามารถหันมาพูดคุยกันได้นะครับคือรถในอนาคตก็เลยจะหมุนได้นะในเบาะด้านในผู้โดยสารนะครับส่วนตัวจอนะครับสามารถนะฮะเลื่อนขยับได้นะฮะเหมือนกับหนังเรื่อง iRobot เลยนะฮะอยากจะดูจอก็ได้หรือไม่ดูก็ได้ใช้มันควบคุมเองก็ได้นะครับนี่คือคอนเซปต์รถแห่งอนาคตของทาง Changan ครับกับเวียคอนเซปต์นะ สวยมากเจ้าโอ้โหต้องบอกว่าดีไซน์นะฮะตรงท้ายนี่สวยมากนะครับเขาบอกคันนี้นะฮะดีไซน์ rear light นะครับไฟหน้าไฟท้ายไฟทั้งหมดนะครับจะเป็นแนว vertical นะก็คือเป็นเส้นแนวตั้งนะครับซึ่งบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยที่สุดแล้วนะครับณวันนี้นะฮะนี่โอ้โหห้าเส้นเรียงกันนะครับโอ้โหบวกกับชุดสเกิร์ตนะฮะรอไปไหนนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับนอกจากข้างหน้าแล้วก็มีข้างหลังนะครับที่เป็นตัวรถ aerodynamic หรือแรงต้านนะฮะคือเวลาเปิดนะอากาศจะแหวกมานะจากด้านหน้าส่งมาด้านหลังแล้วก็ออกข้างออกข้างๆไปเลยนะฮะโห เท่นะอย่างรถซากุระดะเลยนะฮะเท่มาก นี่นะครับมาถึงอีกตัวหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าเป็นตัวที่เป็นพรีเมียมของทาง Changan นะครับกับเจ้าตัว avatr นะฮะซึ่ง avatr อย่างที่เรารู้กันนะครับคือเป็นแบรนด์พรีเมียมที่จับมือกันระหว่าง Changan ซี เอ ที แอล แล้วก็ทางหัวเว่ยนี่เองนะครับอย่างที่บอกนะฮะรถยนต์ไฟฟ้ามันไม่ได้ใช้แค่มอเตอร์กับแบตเตอรี่นะครับมันต้องมีระบบ ไอ โอ เอส มันคือมือถือวิ่งได้นะครับนี่ดูด้านบนนะฮะสื่อสารได้ด้วยนะครับไว้ให้คนเดินทางบอกว่าเฮ้ยช่วย pick up ฉันทีนะครับนี่ดูนะฮะนี่คือรถที่ต้องบอกว่ามีระบบบริการและฉลาดมากซึ่งคาดการณ์ว่า Changan จะมาทำตลาดปีหน้านะครับเรามาดูกันว่าคันนี้มีดีอะไรกันบ้างนะครับสิ่งที่เห็นเลยนะคันนี้นะครับต้องบอกว่าดีไซน์นะครับไฟหน้าคือ ดูแบบเลแบบเขาเรียกว่า futuristic นะฮะดูเป็นรถที่ล้ำสมัยมากไฟหน้าจริงๆอยู่ตรงนี้นะครับพวกนี้เป็น daylight หมดเลยนะครับนี่นะฮะตัวนี้นะครับระบบขับเคลื่อนนะฮะเป็นมอเตอร์นะครับสองตัว all wheel drive นะครับหน้าหลังนะครับซึ่งให้กำลังรวมกันนะครับหน้าหลังเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลวัตต์นะครับ ห้ ร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรคือต้องบอกว่านี่คือรถ เอส ยู วี นะฮะแต่ขุมพลังนี่คือจัดเต็มมากๆเลยแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ซี เอ ที แอล นะครับเป็นผู้พัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ซี เอ ที แอล ไม่ได้ทำแค่แบตเตอรี่นะฮะแต่พัฒนาขึ้นมาทั้งแพลตฟอร์มนะครับอย่างตัวนี้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มก็บอกว่าโคนละตัวกับของเจ้าตัว เอส โอ เซเว่น นะครับคนละเรื่องนะครับไม่ใช่ อี พี เอ วัน นะตัวนี้คือเป็นแพลตฟอร์มที่พรีเมียมขึ้นมาอีกนะครับแต่ยังไม่ได้บอกชื่อนะว่าเป็นเทคโนโลยีอะไรนะครับเรามาดูไซส์ของแบตเตอรี่กันแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับที่ให้มานะฮะขนาด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์นะครับโอ้โห นะฮะนี่คือแบตเตอรี่ใหญ่มากอยู่ตรงนี้นะฮะหนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์วิ่งได้ไกลถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ใหญ่มากนะสมกับเป็นแพลตฟอร์มที่ผู้ผลิตแบตเตอรี่เบอร์หนึ่งนะฮะพัฒนาขึ้นมาเองร่วมกันกับทาง Changan นะครับทีนี้นะฮะเราไม่ได้พูดถึงแค่แบตเตอรี่และมอเตอร์นะครับเพราะรถคันนี้พอเวลาเราพูดถึงความฉลาดเนี่ยแน่นอนนะครับจะต้องมีหูมีตามีจมูกนะครับรถคันนี้นะฮะมีทั้งกล้องมีทั้งเรดาร์มีทั้งเซ็นเซอร์นะครับรวมกันมากกว่า สามสิบสี่ จุดนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับตัวนี้นะฮะโอ้โหด้านหน้านี่กล้องเยอะมากนะฮะมีประมาณสี่ตัวนะครับนี่นะฮะเป็นเหมือนตานะครับก็คือเก็บข้อมูลนะครับเพื่อที่ใช้ในการประเมินผลอย่างรถคันนี้นะครับรองรับการขับขี่อัตโนมัติได้ถึงเลเวลสามถึงเลเวลสี่เลยนะครับโอ้โหนะฮะมีกล้องนะครับมีตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นเลเซอร์เซนเซอร์นะครับคือต้องบอกว่าเป็นเรดาร์ความถี่สูงแล้วก็มีตัวแสงด้วยนะฮะคือเขาบอกว่า กล้องบางทีมันอาจจะจับภาพได้ไม่ละเอียดมากพอนะครับเลยจะต้องใช้เป็นเลเซอร์เซนเซอร์เข้ามาช่วยนะครับนี่เป็นแผงอย่างนี้เลยนะฮะนี่ซึ่งตรงนี้จะมีอยู่สามอันนะครับก็คือด้านหน้านะครับแล้วก็นะครับด้านข้างอยู่ตรงนี้ นี่ พระเจ้า อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีกล้องนะครับตรงนี้ก็มีกล้องตรงนี้ก็มีกล้อง โอ้โห นี่คือแบบว่ารถนี่คือจะเยอะไปไหนนะครับด้านหลังนะครับก็นะฮะ จะมีกล้องอีกสองตัวนะครับอยู่ตรงนี้ นะฮะในการดูแล้วก็เก็บข้อมูลประเมินผลรอบคันนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาขับอัตโนมัติเนี่ยคันนี้คือสามารถถ้าเลเวลสามคือเปลี่ยนเลนอัตโนมัติได้เองถ้าไม่มีรถอยู่ด้านข้างนะครับคุณแค่บอกว่าเอ้ยจะไปตรงไหนนะครับ สามารถมันเปลี่ยนพานำทางไว้ได้เลยต้องบอกว่าคันนี้นะครับจะดูเป็น เอส ยู วี ที่มีความเป็นสปอร์ตคูเป้มากๆเลยนะฮะนี่มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะสปอยเลอร์นะฮะจะเปิดอัตโนมัติเมื่อความเร็วเกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้จะเปิดออโต้ขึ้นมาเพื่อให้สมรรถนะรถเนี่ยดีขึ้นนะครับเกาะถนนมากขึ้น นี่เรามาเปิดท้ายดูนะฮะ กล้องตรงนู้นสองตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งนะเนี่ย โห ข้างในนะครับนี่ จะให้ดูนะฮะก็ถือว่าไม่ได้กว้างมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นแนวคล้ายๆกับเก๋งนะ เอส ยู วี ที่มันเปิดออกมาแต่มันไม่ทะลุถึงเบาะนะครับก็คือจะอยู่เป็นเหมือนคล้ายๆเก๋งนะฮะก็คือเป็นที่เก็บของท้ายกระโปรงหลังอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูความฉลาดของตัวรถกันนะครับนี่เรายังพูดถึงแค่เซ็นเซอร์อุปกรณ์ภายนอกและดีไซน์นะเราจะไปดูความฉลาดของรถด้วยการเข้าไปข้างในกันส่วนการเข้ารถนะฮะสิ่งที่จะต้องใช้ก็คือบัตรนะครับหรือมือถือนะฮะนี่กดบัตรแตะเข้าไปนะครับแล้วเราก็เปิด นี่เปิดเองนะฮะเปิดเอง เปิดเองนะครับ นี่ นี่ เปิดเองนะครับ แล้วก็เวลาเราขึ้นรถนะฮะอยากให้รถปิดประตูนะครับกดเหยียบเบรกหนึ่งที โอ้โหเป็น soft close ซะด้วยนะฮะ นี่ อ่ะให้เปิดนะฮะกดประตู นี่แล้วเบาะมันจะปรับให้นะเป็น welcome seat นะฮะแล้วก็ลงรถได้อย่างสบายนะครับนี่ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายนะตัวที่เขามาโชว์ยังเป็นตัวที่ขายอยู่ฝั่งจีนอยู่ครับ คิดว่าปีหน้าน่าจะได้เห็นพวงมาลัยฝั่งขวานะครับนี่โห นี่นะครับข้างในรถนะฮะสิ่งที่เราเห็นเลยนะครับก็คือดีไซน์คอนโซลนะฮะนี่จะมีแบ่ง ฝั่งคนนั่งนะครับคนขับแล้วก็คนนั่งด้านข้างนี่แยกกันเลยนะฮะนี่คนละจอนะอยากจะดูหนังฟังเพลงก็ทำได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นลำโพงไมค์นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ กล้องนะครับด้านหลังจะเป็นกล้องนะฮะจะไม่ใช่กระจกนะกระจกมองหลังก็คือจะเป็นกล้องอยู่ด้านหลังนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็มีกล้องมีเซ็นเซอร์ดูด้านในรถด้วยนะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะฮะนอกเหนือจากเซ็นเซอร์ที่มีอยู่ข้างนอกแล้วด้านในยังมีเซ็นเซอร์ที่ detect ถ้าเกิดเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันเปิดเครื่องฟอกอากาศให้เองพระเจ้านะครับอะไรจะล้ำขนาดนั้นนะครับกระจกนะฮะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นกระจก panoramic นะฮะโดยที่จะแบ่งเป็นห้องโดยสารนะครับแล้วก็ฝั่งที่นั่งแถวสองแต่ถ้าดูจากกระจกด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าฝั่งที่นั่งแถวสองเนี่ยดูกว้างกว่านะครับเดี๋ยวเราจะขยับไปนั่งที่นั่งแถวสองกัน โอ้โห สมกับเป็น เอส ยู วี ครับคือพอนั่งแถวสองเนี่ย รู้สึกเลยนะถึงความสะดวกสบายนะครับคือที่นั่งแถวสองเนี่ยมันจะเป็นเบาะที่ปรับเอนมาแล้วนะฮะแล้วก็มีปุ่มควบคุมแอร์นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ คือวางแขนนะครับแล้วก็กดปุ่มได้เลยมีแอร์ด้านหลังนะครับนี่ตัวนี้นะฮะนี่ควบคุมอย่างนี้นะครับแยกไปได้เลยนะครับ คือถึงว่าที่เก็บของด้านหลังคือมันเป็น เอส ยู วี ดูด้านหลังเอ้ยที่เก็บของทำไมมันน้อยมันเน้นเป็นรถโดยสารที่นั่งนะครับคือนั่งสบายดูดิแถวสองนะครับโอ้โห ข้างบนนี่คือเห็นได้ชัดนะกระจกแถวหลังคือแผ่นใหญ่มากนะครับนี่คือความสะดวกสบายนะของตัว avatr นะเหมาะเป็นรถครอบครัวมากๆนอกจากจะดูสปอร์ตแล้วยังดูกว้างอีกนะ โหสวยมากๆนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับแบรนด์ avatr นะครับเห็นว่าดีไซน์และก็เทคโนโลยีนี่ถือว่าล้ำสมัยเป็นพรีเมียมของทาง Changan จริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว avatr ที่จะเอามาทำตลาดในประเทศไทยนะก็คือคาดว่าปีหน้านะครับโดยราคาจะอยู่ประมาณสองล้านไม่เกินสามล้านบาทนะครับสำหรับ เอส ยู วี Premium ที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีนะครับ ซี เอ ที แอล นะครับหัวเว่ยแล้วก็ Changan ร่วมกันสามแบรนด์ avatr ก็จะเห็นว่าวันนี้นะครับค่ายน้องใหม่อย่าง Changan นะครับกับการเปิดตัวสองรุ่นเนี่ยจะเห็นว่าได้รับความนิยมจริงๆนะครับเห็นว่าคนเนี่ยแน่นบูธไปหมดเลยนะแล้วก็สนใจเนี่ยมาลองขับได้จริงๆด้านหลังเนี่ยเขามี test drive ด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะที่หลายคนก็ยังจับตามองหนึ่งก็คือว่าพอค่ายน้องใหม่นะครับ product ดีสิ่งที่คนไทยกังวลที่สุดนะครับก็คือเรื่องของศูนย์บริการนี่เองนะครับซึ่งวันนี้นะครับทาง Changan นะครับเขาก็มี plan ในการที่จะเปิดสาขานะครับเปิดสาขาไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด สาขานะที่ active แล้วณเวลานี้นะครับเพิ่งภายในสิ้นปีนะครับจะเพิ่มมาให้ได้เป็น สี่สิบ สาขานะครับและปีหน้านะครับตั้งเป้าไว้ หนึ่งร้อย สาขานะครับที่เป็น dealer เรื่องของศูนย์ service บริการทั้งหลายนะครับเพื่อให้เรานะมั่นใจอยากจะมาใช้บริการนะอยากจะมาลองใช้รถยนต์ไฟฟ้า Changan นะครับก็สามารถอุ่นใจกับ service บริการที่อยู่ใกล้บ้านได้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะฮะที่ผมพามาดูนะครับแบบเจาะลึกนะครับกับบูธ Changan นะครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะฮะงาน Motor Expo ครั้งนี้เนี่ยคือตื่นตาตื่นใจนะครับรถไฟฟ้าแต่ละค่ายเนี่ยก็เอาความเป็นพรีเมียมเอาเทคโนโลยีล้ำสมัยมาโชว์นะเพื่อจะฉีกภาพว่าเอ้ยรถไฟฟ้าจีนนะมันไม่ได้มีดีแค่ราคาถูกนะครับแต่ยังมีเทคโนโลยีล้ำสมัยซึ่งวันนี้บอกว่าไปไกลนะบางคนบอกว่าไปไกลจากค่ายญี่ปุ่นเสียอีกนะครับเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงนะจริงหรือเปล่านะที่ผมพูดไปสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอยากให้ avatr ขายราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับไว้ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจนะจะถ่ายมาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับโอ้โหคนเยอะมาก